โควิดนั่นแหละ เพราะว่าตั้งแต่เดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาขึ้นไปเนี่ยนะพวกเรือป่วย ท่านบ่ได้เฮือนนอนโรงพยาบาล ท่านจะเอาจากกินเป็นรักษาอยู่บ้านบ้านเพื่อบ้านมัน ท่านประกาศแล้ว หมอประจำบ้านคือเขาที่ต้องรักษาตัวที่สุด กับคนใกล้ชิดอสมหต้องรักษาไว้ให้ดีคนเราอ่าน นะ เออ ซอยกันนั่นแหละประ ประกาศภาวะอาหารและซอยกันไว้รักษาซอยกัน มื้อนี้เพื่อเพื่อซีดยามื้ออ่ะมื้อนี้เหรอวะเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้ที่วันวันพฤหัส
อืมวันพฤหัสจักบ่ได้ไปเบิ่งนำพันละมั่วอยู่พี่บัดนี้
อยู่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลซีมื้อนี้
มื้อแล้วเสียมื้อแล้ว
ยัง
พฤหัส
ยังไม่ มันแล้วแต่ตำบลเพื่อตำบลมันแล้ววะ
วันพฤหัสเหรอ
แล้วแต่ตำบล
มื้อนี้เหรอวะ
แล้วแต่ตำบล
รวมให้
ตำบลใครตำบลมัน
อย่าเพิ่งเซ็นอย่าเพิ่งเซ็นเพิ่นจะเอาอ่านวาระประชุมเพิ่นจดไว้ตรงนี้
เอาเอานี่เด้อข้อแจ้งไอ้ สมหาสิบต่างให้เด้อ ข้อกสมนะมืดประเทศนี่นะ มืดประเทศนี้พัดเข้าไปแล้วนะ เดือนนี้เฉพาะเดือนมีนาเนี่ย แปดแสนแปดหมื่น สองร้อยสิบสามคนเด้แปดแสนแปดหมื่น
สองร้อย
ทายาทที่ได้รับประมาณสี่แสนสี่หมื่น หนึ่งร้อยหกบาทห้าสิบสตางค์
สี่แสน
สี่แสนสี่หมื่น
เข้ามาประชุม
สี่สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์หกจุดห้าสิบตังค์
ยันเราบ่ได้ห่อ
พันสิหักเงินเฮานะเดือนนี้นะ สองร้อยเจ็ดสิบสามบาท เพราะว่าคนตายไปทั้งหมด
สองสามเจ็ด
สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่คน คนคนเสียชีวิตเนี่ยนะเอาสมองหมดประเทศนี่สี่ร้อย สี่สิบเจ็ดคนเดือนนี้
สี่สี่เจ็ดคูณ
แล้วเสียหักเงินเฮาวันที่สิบห้าเมื่อกี้พันหักแล้วนี่ สองร้อยเจ็ดสิบสามบาทหักวันที่สิบห้าเมื่อกี้นี่
แม่นเข้าปุ๊บก็หักปั๊บเลย
สองสามเจ็ด
สองสามเจ็ด
เข้าใจเนาะ แต่ว่าไอ้ พวกเมียที่จะเอาเข้าหันรออีกจังน้อยก็หลังล่างอยู่ นานแล้วขนาดนี้
เอกสารเก็บกันจน
เออ
มันตายป้ากันแล้ว ถ้าลุ้นอยู่เลยเนี่ย
ก็เจ้าถามถามสุเดือนเลยคู่สมรสนี่เป็นยังไงบ้างเรื่องถึงไหนแล้ว
เออเพื่อก็จะเอาเข้าเพราะก็จะเอาเข้าคือกันนะนะเพื่อก็ได้
มันใครก้นสามนากิจเขาก็ซ่อน
สองเมียสองดิเอาเข้าหมดบ่
บ่ได้แล้วเนาะ
จดทะเบียนซ่อนบ่มันต้องมันต้อง
เอา แจ้งเพื่อทราบอีกเด้อ อีกเรื่องหนึง เงินเพื่อนช่วยเพื่อนเด้อปีห้าหก คนละร้อยนะ
ค่ะ
แล้วก็บ้านวิชาการบ้านละสองร้อย
เป็นสามร้อย
เออ
เออบ้านละสามร้อย
บ้านละสองร้อยได้หันพวกแม่คนละสองร้อยหัน
บ้านอ๋อบ้านละสองร้อยกับคนละหนึ่ง
ค่ะบ้านละสองร้อยแล้วก็
หมู่ละ
ร้อย
มันมีเก้าสิบสองหมู่อำเภอเอาหัน
คนละหนึ่งร้อย
อืม
จังหวัดจะต้องเอาเมื่อละหาเก่าของเขา บ้านนี้ก็อสมเพื่อนช่วยเพื่อนต้องจ่ายเด้อครับรายชื่อนี้เอจิหรือ ผู้ตายผู้เปลี่ยนมือนะ ที่เท่าอสมไม่น่ะต้องแจ้งผมด้วยเด้อครับเด้
ค่ะ
คือเขาแจ้งกันคู่ปีนะ
ค่ะ
เวลาตายปุ๊บเขาต้องรู้จักว่าเพื่อตายเด้
เปลี่ยนแปลงอสมใช่ไหม
เออเปลี่ยนแปลงอสมนะแต่ละหมู่นะ
ค่ะค่ะ
คือจะเทียคนตายปุ๊บนี่ต้องเอาเข้าด้วยสัตว์
แม่น
แม่นเหรอ
แม่น
บ้านนี้ค่อยเสียรายชื่อเขามันจะเป็นชื่อเก่านะ
มีไหมมีไหมอำเภอเราอสมเสียชีวิตแล้วมีไหม
มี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 สี่ห้าคนโห
คนที่เป็นอสมนะ
บ้านคอจะคนอ่ะ เออ
อสม
แต่ว่า